ป่าทึบที่เคยเป็นดงดิบ และแหล่งกบดานของโจรผู้ร้าย ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นบ้านเมืองที่รุ่งเรือง ด้วยอารยธรรมและเสียงกี่ทอผ้าได้อย่างไร ณ ที่แห่งนี้คืออนุสรณ์แห่งวิสัยทัศน์และความกล้าหาญของบุรุษนามว่า ไชยพจน์ ภู่กำชัย นายอำเภอผู้มองเห็นแสงสว่างในความมืดมิด ท่านได้บุกเบิกเปลี่ยนป่าดงโจร ณ หลักกิโลเมตรที่ 0 ให้กลายเป็นบ้าน กม. 0 วางรากฐานให้ผู้คนได้เข้ามาจับจองที่ดินทำกิน จนพลิกฟื้นผืนป่าให้กลายเป็นชุมชนที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวา อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ จึงเป็นดั่งดอกไม้ที่ผลิบานจากความมุ่งมั่น นามของอำเภอคือการสดุดีแด่ผู้ก่อตั้ง ผู้เปลี่ยนป่าให้เป็นเมือง ที่นี่คือดินแดนที่เสียงกี่ทอผ้ามัดหมี่ดังประสานไปทั่วทุกครัวเรือน ถักทอลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างชื่อเสียงไปไกล และยังเป็นที่ตั้งของปรางค์อู่สวนแตง เทวสถานศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวเมือง เป็นบทพิสูจน์ว่า จากจุดเริ่มต้นที่มีใครกล้าย่างกราย สามารถกลายเป็นแผ่นดินทองที่ร่มเย็นและงดงามได้ ด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ของมนุษย์